สวัสดีครับผมเอ่อก็วันนี้ก็มาบอกวิธีการ ตั้งค่าตั้งค่านะครับผมตั้งค่าในแอปพลิเคชัน droprich นะครับผมว่าเราต้องตั้งค่าอะไรบ้างนะครับผมเพื่อให้มีข้อมูลเอ่อข้อมูลในแอปพลิเคชันนะครับ เช่นข้อมูลบัญชีธนาคาร ข้อมูลทั่วไปนะครับผม แล้วก็เอ่อต้องอัปโหลดบัตรประชาชนด้วยนะครับ ถึงจะสามารถ เอ่อเวลาเบิกถอน เวลาเบิกถอนเงินในเวลาเราสร้างรายได้มาได้แล้วใช่ไหมครับ เวลาเบิกถอนเขาจะได้ตรวจสอบว่าบัตรประชาชนต้องตรงกับบัญชีธนาคาร เพื่อเสียภาษีนะครับผมเพราะเป็นแอปที่ถูกกฎหมายนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูเลยว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ตั้งค่า ตั้งค่า ในบัญชีของแอป droprich นะครับผมโอเค ก่อนอื่นเพื่อนๆก็มาตรงที่ มาตรงที่ เดี๋ยวนะครับ ตรงที่ผมวงกลมนะครับผมวงวงกลมด้านบนนะครับ มาที่ตรงตรงวงกลมด้านบนนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับผมกดเข้าไปเลย กดเข้าไปปั๊บรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ เมื่อกดเสร็จแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้ใช่ไหมเพื่อนๆก็ทำการที่ผมวงกลมนะครับ ทำการกดไปที่บัตรประชาชนกดไปเลย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มากดตรงที่ด้านล่างนะครับผมที่ผมวงกลมด้านล่างนะเลือกรูปบัตรประชาชนนะครับผม กดเข้าไปเลยครับกดเข้าไปปั๊บ กดไปปั๊บ หารูปบัตรประชาชนที่เราถ่ายไว้นะครับผม ต้องถ่ายให้ ต้องถ่ายให้ ให้เต็มๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเดี๋ยวถ่ายรูปบัตรประชาชนให้ดู เดี๋ยวตัวอย่างหาบัตรก่อน สักครู่สักครู่ หาบัตรก่อนโอเคมาแล้วมาแล้ว สมมติว่าอันนี้คือบัตรประชาชนนะครับผมผมใช้ เอ ที เอ็ม นะ สมมติว่าอันนี้เป็นบัตรประชาชนปั๊บอ่าแล้วก็ได้บัตรประชาชนมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ทำการถ่ายเลยถ่ายให้เต็มๆนะครับผมถ่ายให้เต็มเลย ถ่ายให้เต็มๆถ่ายให้เต็มๆเดี๋ยวนะ ให้ให้ให้ตรงๆเลยโอเคประมาณนี้ได้นะ ประมาณนี้นะครับผมกดถ่ายรูปเลย กดปั๊บเราทำการตรวจสอบนะครับติ๊กติ๊กด้านบนนะครับผม ติ๊กด้านบนที่ผมวงกลมนะครับผมติ๊กไปเลย ติ๊กด้านบนอ่าติ๊กไปเลย กดกดติ๊ก ปั๊บ อ่ารูปบัตรประชาชนจะเข้ามานะครับผม โอเคถ้าถูกต้องระบบจะบอกว่าถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวคอยดูรอสักครู่ น่าจะผ่านนะครับผม ผ่านผ่านแล้ว ถือว่าผ่านแล้วนะครับผมตัวอย่างนะตัวอย่างทำตัวอย่างอันนี้ไม่เพื่อนๆต้องใช้บัตรประชาชนจริงนะครับผมอันนี้ผมทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับผมหลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาตรงที่รูปโปรไฟล์นะครับผม รูปโปรไฟล์นะที่ผมวงกลมนะครับผม กดเข้าไปครับ แล้วก็ กดไปที่ ที่วงกลมนะครับผม กดเข้าไป กดไปปั๊บก็มาเลือกไฟล์นะครับผม เลือกไฟล์ เลือกไฟล์รูปนะครับผม เลือกที่ไฟล์รูปปั๊บ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาที่แกลเลอรี่ ก็หารูปที่หล่อๆสักหนึ่งรูปนะครับผม สมมุติว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหารูปก่อน รูปไหนดี ไม่เคยถ่ายรูปเลย เอารูปนี้เลยกัน สมมตินะ สมมติใช้รูปนี้นะครับผม เดี๋ยวเราสักครู่ เอาใหม่ เอาใหม่ เลือกรูปใหม่ อ่า รูปนี้ดีกว่า รูปนี้ใช้บ่อย โอเค เข้ามาไหม เดี๋ยวเราสักครู่ รอสักครู่ โอเค มาตรวจสอบรูปใหม่ โอเค รูปโปรไฟล์เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาต่อที่ บัญชีธนาคารนะครับผม กดเข้าไปครับ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเลือกบัญชีธนาคารที่หนึ่งนะครับผม กดเลือกบัญชีได้เลย แล้วก็ใส่สาขา ใส่หมายเลขบัญชีนะครับผม แล้วก็ใส่ชื่อเจ้าของบัญชีก็คือชื่อเรานะครับผม ชื่อของเรานะครับผม อย่าใช้บัญชีเพื่อนนะครับ เพราะว่าเขาตรวจสอบบัตรประชาชนกับ ระบบบริษัท droprich จะตรวจสอบบัตรประชาชนกับ บัญชีธนาคารต้องตรงกันนะครับ เพื่อเราจะได้ชำระภาษีอย่างถูกต้องนะครับผม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนมาล่างสุด บัญชีที่สองไม่ต้องใส่นะครับผม บัญชีที่สองห้ามใส่นะครับผม ไม่ต้องใส่ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มากดตรงที่ด้านล่างสุดนะครับผม ด้านล่างสุดนะครับ ด้านล่างสุดเลย กดบันทึกข้อมูลบัญชีธนาคาร กดไปเลย พอกดเสร็จระบบก็บันทึกง่ายรอสักครู่นะครับผม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ มาด้านหน้าสุดนะครับผม เพื่อทำการกรอกข้อมูลทั่วไป ที่ผมวงกลมนะครับผม ข้อมูลทั่วไปต้องกรอกนะครับผม กดเข้าไปเลยครับผม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ เลื่อนเลื่อนดูนะครับผม ข้อมูลนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่ใส่ที่เช่น เลขบัตรประชาชนนะครับ ก็กรอกลงไปเลยนะครับผม กรอก ไอ ดี ไลน์ นะครับผม กรอก ไอ ดี ไลน์ กรอก ไอ ดี ไลน์ กรอก Facebook หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ อันนี้รหัสของน้องเขา หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการกรอก รหัสของเพื่อนนะครับ สมมุติว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ สมมุติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ แล้วก็ทำการกดบันทึกเลย ทำการกดบันทึกเลย เป็น เป็นการ กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราสำเร็จนะครับผม รอระบบ ตรวจสอบสักครู่ หลังจากนั้นมันก็ดีดมายัง เป็นหน้าหลักของแอปพลิเคชันนะครับผม ก็ลองทำกันดูนะครับผมนะไม่ยากเลยนะครับผม โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ